สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับในมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดชั่งบวกชอบหลังชั่งนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบลุ้นหรือว่าชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ แอท พี วาย สอง สี่ ครับต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับและตามด้วย พี วาย สอง สี่ ครับลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงและบริการดีต้อง แอท พี วาย สอง สี่ ครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดชั่งกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไปที่ศึกมวยดีวิถีไทยก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะตามด้วยมวยไทยเจ็ดสีเลยนะครับเริ่มกันที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาตรงนะครับแต่ว่าเริ่มถ่ายทอดสดผ่านช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับณเวทีมวยกองทัพอากาศนะครับ เริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ถ่ายทอดสดผ่านช่องแปดเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือรณชัยกอวุฒิชัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรศิลาชอสามพี่น้องพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับปรับเวทพิกัดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับเมื่อวานนะครับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับทำการชั่งน้ำหนักของนักมวยตั้งแต่เมื่อช่วงหัวค่ำของวันเสาร์ก็คือเมื่อวานนะครับเมื่อวานทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงรณชัยนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอพินพัฒน์นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะหนึ่งแล้วก็สะดุดแพ้สองไฟนะครับล่าสุดนะครับแพ้คะแนนจอมเดชสรัตยิมที่ศึกจิตเมืองนนท์ชกหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์เมื่อวันที่สิบพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรศิลานี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับอาวุธเร็วหลักเหลี่ยมดีเก๋ากระดูกดีนะครับปัจจุบันก็น่าจะเป็นเทรนเนอร์สอนคู่มวยอยู่นะครับและน่าจะมีการสลับกับการชกมวยไทยบ้างนะครับแต่ว่าอาจจะเรือเวทีจากเวทีเมืองกรุงไปหลายปีอยู่นะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนี่ดูทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบแน่นอนนะครับ เรทยังไม่เปิดนะครับสำหรับศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับแฟนมวยก็สามารถเข้าไปอัปเดตเรทมวยในช่วงที่เรทเปิดแล้วนะครับได้ที่เพจ Facebook มุมสังเวียนนะครับช่วงเช้าของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับเรทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับรณชัยก็วุฒิชัยนะครับกระดูกอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายดูได้เปรียบดูดีกว่านะครับเพราะว่ามีรายการชกต่อเนื่องมากกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายแดงรณชัยก็วุฒิชัย คู่ที่สองรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงคือวันชนะโบเมืองพานส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับแบงค์ไทยสิทธิ์สั่งป่าพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงนะครับวันชนะมาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดส่วนฝ่ายน้ำเงินแบงค์ไทยมาหนึ่งร้อย สี่สิบจุดหนึ่ง ลดจุดหนึ่งนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูลอยๆกว่านะครับวันชนะนี่เป็นนักชกจากจังหวัดเชียงรายนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โบเมืองผ่านนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะสองสรุปแพ้หนึ่งไฟล่าสุดก็แพ้นอกยกที่สามนะครับสลาตันจิตเมืองนนท์นะครับที่มวยดีวิถีไทยนะครับชกหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินแบงค์ไทยนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ปอเปาอิน เอ็น แอนด์ พี Boxing นะครับเป็นมวยซ้ายประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะสองฝ่ายแล้วก็สรุปแพ้หนึ่งฝ่ายล่าสุดก็ชนะนอกยกที่สี่เอกสุรินทร์สิทธิ์พนมทองที่ศึกจิตเมืองนนท์นะครับชกหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเทียบกันที่สามฟอร์มสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้อย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมดูความหลากหลายนะครับอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับโดยเฉพาะเข่าในน่าจะทำได้ดีกว่านะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันชนะโบเมืองผ่านนะครับลุ้นเข่าไปปลายครับเลทยังไม่เปิดนะครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงคืออัญชัน เจ พาวเวอร์รูภูเก็ตนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินคือเหนือเพชรพุทธประชาชื่นพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อวานทางด้านฝ่ายแดงอัญชันครับมาเหยียบตาชั่งหนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ดขาดไป หนึ่งจุดสาม ปอนด์เลยนะครับก็ถือว่ามาน้ำหนักขาดไม่ค่อยสวยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเหนือเพชรมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงจะดูสูงกว่าร้อยกว่านะครับฝ่ายแดงนี้เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับฝ่ายนี้ก็ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ฐานทัพเรือที่จังหวัดสงขลานะครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงนะครับศอกส่วนอันตรายนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะสองไฟแล้วก็สรุปแพ้หนึ่งไฟล่าสุดก็แพ้คะแนนเพชรสุพรรณปอประจันสี่นะครับที่จังหวัดสมุทรสาครศึกวันทรงชัยสัญจรชกหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือเพชรเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับ เป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมสัดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าค้ำแทงแรงศอกคมฟอร์มสดเลยนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะรวดทั้งสามไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่สามซ้ายมงคลเกียรติชัยยุทธที่มวยดีวิถีไทยนะครับชกหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มสุดของทั้งคู่นะครับทางหน้าฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับเลทยังไม่เปิดนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับเวทพิกัดดูได้เปรียบดูใหญ่กว่านะครับและน้ำหนักก็มาสวยด้วยทางด้านฝ่ายแดงอัญชันนี่เวทพิกัดดูเล็กกว่าดูเป็นรองครับและน้ำหนักก็มาขาดน้ำหนักมาไม่สวยถึงแม้ว่าจะได้ใหญ่ก็ตามนะครับแต่ผมชอบไปที่ความสดและเวทพิกัดเวทปะทะใหญ่กว่าอย่างที่ฝ่ายไปที่ฝ่ายน้ำเงินครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับเลทยังไม่เปิดทุกคู่นะครับคู่ที่หนึ่งชอบไปที่ฝ่ายแดงรณชัยกวุฒิชัยผมดูสภาพร่างกายดูดีกว่าครับคู่ที่สองชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับวันชนะโบเมืองผ่านครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูหลากหลายกว่าโดยเฉพาะเข่าในทำได้ดีกว่านะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงวันชนะโบเมืองผ่าน ส่วนคู่ที่สามคู่เอกนำรายการชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเหนือเพชรพุทธประชาชื่นนะครับดูฟอร์มสดกว่านะครับถึงแม้ว่าจะเล็กกว่าแต่ว่าเวทปะทะดูใหญ่กว่าด้วยนะครับคู่ต่อสู้น้ำหนักมาไม่สวยมาขาดครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเหนือเพชรพุทธประชาชื่นและสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยดีวิถีไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สามคู่เอกนำรายการเลยนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินเหนือเพชรพุทธประชาชื่นครับ มาต่อกันที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเริ่มทำการแข่งขันเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่เปิดหัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับทางด้านฝ่ายดำคือเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินศิลาชัยดับชานกองปราบพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า นะครับปรับเป็น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดห้า ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเดชยฤทธิ์หนึ่งร้อยสองปอนด์ลดจุดห้าส่วนฝ่ายน้ำเงินศิลาชัยมา หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า ลดจุดสี่ความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่าฝ่ายแดงเดชยฤทธิ์นี่เป็นโชคจากจังหวัดตรังนะครับปัจจุบันก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเส้นหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์โคชชาสวรรค์เป็นคนดูแลเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับศอกสวนอันตรายหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มสุดก็ชนะสองแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งฝ่ายล่าสุดก็แพ้นอกยกที่สามพันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชกหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยเป็นโชคจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นคนดูแลเป็นมวยขวาเข่าครบเครื่องสาดแข้งต่อยหมัดขวาคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนทางด้านสไนเปอร์นะครับแต่ก็มีรายการชกประมาณสิ้นเดือนนะครับถูกดึงมาเร็วชกเร็วกว่าปกติหนึ่งสัปดาห์และก็รู้ตัวประมาณหนึ่งสัปดาห์ฉะนั้นการฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็น่าจะเต็มร้อยนะครับ สามฟอร์มสุดนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟนะครับล่าสุดก็ชนะนอกยกที่สามเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชกหนึ่งร้อยสามปอนด์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาสามฟอร์มสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่นี้เรทเปิดมาไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยดาบชันกองปราบเป็นต่อในราคาห้าต่อสี่นะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรทมีโอกาสที่จะปรับขยับขึ้นและขยับลงได้ตามอัตราการแทงนะครับเปิดมาช่วงแรกๆเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยดาบชันกองปราบนะครับเป็นต่อในราคาห้าต่อสี่เจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นเจ้าของศึกนะครับส่วนใหญ่ก็ชกอยู่สายศึกแห่งนี้อยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนี้มาเยือนนะครับเดิมทีจะชกอยู่แถบกลุ่มพลังใหม่นะครับแต่ว่าทางด้านฝ่ายแดงจะได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวนิดหน่อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี้เจ้าบ้านเจ้าถิ่นจะได้เปรียบเรื่องบรรยากาศหน้าเสือนะครับและดูว่าเวทปะทะก็ดูเวทใหญ่กว่าด้วยนะครับวันนี้ก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยดาบชานกองปราบนะครับเรทหลังชั่งเป็นต่อในราคาห้าต่อสี่ครับมาถึงคู่ที่สองนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินคือเพชรบางธงสอเดชพันธ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลช้างบ้านราชนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้าทั้งคู่ก็มาหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับและความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับ ฝ่ายแดงเพชรบางธงนี่เป็นในโชคจากจังหวัดสงขลานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่สอเดชพันธ์นะครับมีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นคนดูแลเป็นมวยขวาครบเครื่องเข่าในเหนียวสัดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกลัดตีแข็งแกร่งแข็งแกร่งแข็งแรงและฟอร์มสดเลยนะครับที่สำคัญเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับเมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดนะครับชนะรวดทั้งสามไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนแพตตี้สอพงษ์อมรที่จังหวัดสตูลศึกสอเดชพันธ์นะครับชกหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับขุนพลเป็นในโชคจากนครราชสีมานะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ช้างบ้านราชนะครับที่นครราชสีมานะครับมีเสียช้างบ้านราชนะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายเลยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนท็อปกันลูกเจ้าพ่อหลงต้มที่เวทีราชดำเนินชกหนึ่งร้อยสามสิบสี่ปอนด์นะครับวันนั้นมาเข้าเวรแทนทั้งคู่นะครับจึงต้องชกน้ำหนักปล่อยๆเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายเงินดูจะสวยกว่านะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทเปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบางโทงสอเดชพันธ์เป็นต่อในราคาสิบต่อเก้านะครับเพราะว่าเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อสองปีที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบางโทงสอเดชพันธ์ต้นๆไม่พลาดหลับตนไปก่อนนะครับไปปลายดูว่าหลากหลายกว่าสถิติดูดีกว่าเพราะเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบางโทงสอเดชพันธ์เรทหลังชั่งเป็นต่อสิบเก้าครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไกรทองพียูผ้าใบพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสอง ลดจุดสอง ส่วนฝ่ายน้ำเงินไกรทองมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ลดจุดสี่ ความสูงความยาวก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์นี่เป็นในโชคจากจังหวัดสตูลนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับมีเดียเกียรติเพชรเฉียบเกียรติเพชรเป็นคนดูแลเสียศักดิ์ศักดาชุมเกตให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีนะครับสามฟอร์มสุดก็แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟล่าสุดก็ชนะนอกยกที่ห้าเพชรตาปีพี่อยู่ผ้าใบนะครับที่ที่ช่องเจ็ดชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับไกรทองนี่ไปได้โชคจากสุราษฎร์ธานีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับพอมีรายการก็ขึ้นมาทำหนักที่สอโชคมีชัยนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยตู่สุรกิจมิ่งเมืองนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงเข่าในปั้มตีแข็งแกร่งหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับสามฟอร์มหลังสุดนี้แพ้สองชนะหนึ่งฝ่ายล่าสุดก็ชนะคะแนนนิติกรสนามทานคีรีที่ทีมมวยสยามอ้อมน้อยนะครับศึกมวยไทยเกียรติเพชรท็อปคิงชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงดูจะสวยกว่านะครับเลทหลังชั่งนี่เปิดมาค่อนข้างแพงเลยนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเป็นต่ออยู่ในราคาเจ็ดต่อสี่นะครับฟอร์มสวยกว่านะครับและหน้าเสือบรรยากาศก็ดูได้เปรียบด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นที่สำคัญนะครับกระดูกมวยดูมาก่อนครับดูได้เปรียบครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเลทหลังชั่งเป็นต่อเจ็ดสี่ครับมาถึงคู่ที่สี่นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับและเป็นการแก้มือล้างตากันด้วยนะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็คือวุฒิกรส่วนน้ำทานคีรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อลงต้มพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทั้งคู่มา หนึ่งร้อยยี่ ยี่สิบสามจุดหก ลดคนละจุดหกความสูงความยาวนี่ดูว่าดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูสูงกว่าลอยกว่านะครับฝ่ายแดงวุฒิกรนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสวนน้ำทานคีรีนะครับมีกำนันเจเรพงษ์นุ่นนะครับเป็นผู้จัดการคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาวงในปั้มตีเหนียวแน่นนะครับแต่ว่าเคยแพ้คู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งครับสามฟอร์มสุดก็ไม่มีการตัดสินหนึ่งครั้งแล้วก็แพ้สองครั้งนะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนดอกไม้ป่าท็อปแฟรี่ยิมที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้าปอนด์นะครับเมื่อวันที่สิบสองมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิเดชเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติทรงฤทธิ์นะครับมีเซเบนเกียรติทรงฤทธิ์เกียรติพิรุณแทนทรัพย์นะครับเป็นคนดูแลนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงดักเตะดักแทงนะครับขวางหน้าปั้มตีฟันศอกรุนแรงหลักเหลี่ยมดีและเคยชนะคู่ต่อสู้มาในวันนี้หนึ่งครั้งนะครับ สามฟอร์มหลังสุดนะครับแพ้หนึ่งแล้วก็ชนะสองไฟล์ล่าสุดก็ชนะคะแนนวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีศึกรวมใจชาวสุราษฎร์ชกหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาสามฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็จะดูสวยกว่านะครับเลทหลังจากชั่งไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิเดชเป็นต่ออยู่ในราคาสิบต่อเก้าสั้นกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าสถิติดูดีกว่านะครับเพราะเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นจังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ผมดูว่าอาวุธมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะเร็วกว่านะครับและสถิติก็ดูได้เปรียบเพราะเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อหลงต้มครับเลทหลังชั่งเป็นต่อสิบเก้าครับมาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเลทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยดาบชานกองปราบคู่นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับศิลาชัยดาบชานกองปราบครับการเตรียมตัวอาจจะดูเสียเปรียบนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับบรรยากาศดูดีกว่าและกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินศิลาชัยดาบชานกองปราบครับคู่ที่สองนะครับเลทเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบางธงสอเดชพันธ์คู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรบางธงสอเดชพันธ์นะครับต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนไปปลายดูหลากหลายกว่าและสถิติก็ดูดีกว่าเพราะเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายแดงเพชรบางธงสอเดชพันธ์ครับ คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกเลทเปิดเจ็ดสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลคู่นี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับดูฝีมือมวยดูดีดูดีกว่านะครับต้นๆน่าจะออกนำไปก่อนนะครับและได้เปรียบเรื่องบรรยากาศบรรยากาศเจ้าบ้านเจ้าถิ่นนะครับกระดูกมวยก็ดูได้เปรียบด้วยชอบไปที่ฝ่ายแดงเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการนะครับเปิดสิบเก้าอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อหลงต้มคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อหลงต้มผมดูอาวุธมวยดูเร็วกว่านะครับและที่สำคัญสถิติดูได้เปรียบเพราะเคยชนะมาแล้วหนึ่งครั้งครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินฤทธิเดชลูกเจ้าพ่อหลงต้มครับและสำหรับมวยรักมวยชอบหนึ่งตัวของมวยไทยเจ็ดสีในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่สามนะครับรองคู่เอกชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอพี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีและก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ